สวัสดีครับผมสมพศเกียรติไกรวันจากโตเกียวมารีนประกันชีวิตประเทศไทยนะครับเจ็ดเดือนที่ผ่านไปอย่างรวดเร็วภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยซึ่งก็ยังคงมีความรุนแรงทั้งจำนวนผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตอย่างต่อเนื่องแต่สถานการณ์ทางด้านการฉีดวัคซีนก็คงมีผลที่ดีขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับเจ็ดเดือนที่ผ่านมาโตเกียวมารีนประกันชีวิตของเราก็ยังคงเดินหน้าเติบโตอย่างแข็งแกร่งภายใต้การทำงานอย่างยอดเยี่ยมของตัวแทนชาวโตเกียวมารีนประกันชีวิตผมเองต้องขอบคุณเพื่อนพลังตัวแทนทุกคนนะครับที่ทำงานกันอย่างหนักจนทำให้เจ็ดเดือนที่ผ่านมานั้นเป็นเจ็ดเดือนที่เรามีการเติบโตอย่างแข็งแกร่งในรอบสิบสองปีที่ผ่านมาเช่นกันนะครับจำนวนรายจำนวนเคสที่ส่งเข้าถึงบริษัทในแต่ละเดือนก็เติบโตขึ้นมากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เบี้ยประกันเจ็ดเดือนที่ผ่านมานั้นเราสามารถทำ First Year Premium ได้ประมาณเก้าร้อยห้าสิบล้านซึ่งก็ถือว่าเป็นการเติบโตถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นเดือนที่เรามีการล็อกดาวน์เราก็ยังคงเติบโตได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้เรามีความเชื่อมั่นว่าเพื่อนพลังตัวแทนชาวโตเกียวมารีนประกันชีวิตของเรานั้นมีความมุ่งมั่นมีความทุ่มเทในการทำงานภายใต้การสนับสนุนของบริษัทอย่างแข็งแกร่งทั้งระบบการทำงาน Fast Track ที่สามารถทำงานจากที่บ้านได้มีการอนุมัติงานอย่างรวดเร็วและก็สินค้าที่ค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายตรงกับความต้องการของกลุ่มลูกค้าโควิด สิบเก้า อาจจะเป็นอุปสรรคแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคของตัวแทนในการที่จะติดต่อสื่อสารพูดคุยกับลูกค้าในการที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์และได้รับการซื้อนำเสนอขายอย่างถูกต้องตามเงื่อนไขของคปภ.บริษัทเองได้มีการจัดอบรมออนไลน์จนกระทั่งทีเอ็มเอเชียสำนักงานภูมิภาคของโตเกียวมารีนประกันชีวิตที่สิงคโปร์ได้ให้รางวัลโตเกียวมารีน Good Award ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ยืนยันถึงระบบการจัดการของช่องทางตัวแทนโตเกียวมารีนที่ผมนั้นให้ความใส่ใจให้ความสนใจในทุกๆรายละเอียดปัญหาของคนทำงานภายใต้สถานการณ์ที่ตึงเครียดแต่คนโตเกียวมารีนก็ยังมีกำลังใจที่เข้มแข็งนะครับไม่ว่าจะมีเรื่องของการให้ความคุ้มครองตัวแทนของเราในการออกพบลูกค้านะครับทางบริษัทก็ให้การคุ้มครองในระหว่างการรักษาตัวด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ตามปีนี้อีกห้าเดือนก็จะสิ้นปีผมก็คิดว่าโตเกียวมารีนคงจะบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ค่อนข้างแน่นอนจำนวนตัวแทนที่ตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ต้นปีว่าปีนี้เราจะมีตัวแทน แปดพัน คนจนถึงขณะนี้เรามี แปดพันแปดร้อย คนขอบคุณเพื่อนพลังตัวแทนชาวโตเกียวมารีนทุกท่านขอบคุณลูกค้าโตเกียวมารีนประกันชีวิตทุกๆท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจกับเราเรายินดีให้การบริการดูแลท่านอย่างเต็มความสามารถและหวังว่าทุกท่านจะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า แล้วเราจะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับขอบคุณครับ